เออไม่ไม่เป็นความจริงเลยครับผม
ยังไม่ได้ถามแต่ว่าเป็นความจริงเหรอ
อ๋อยังยัง
อ่ะ
เออไม่รู้เรื่องครับ
ถามถึงรูปคู่เออคนก็เลยจับจิ้นกันหนักมาก
อ๋อ อ๋อครับ รูปคู่ไหนอ่ะ
กับพีพี
อ๋อไม่ไม่ได้จิ้นอย่างนั้นโอ้ยไม่ตกเลย
อ่ะมีพิรุธนะเราอะ
<laughs> ไม่ได้จิ้นอย่างนั้น
พี่ถือให้ก็ได้มาอันหนึ่งมามา
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะ
มันไม่ได้จิ้นอย่างนั้นคือเราอะชอบเขาในฐานะเขาแบบว่าเป็นแบบน้องนักแสดงคือเราดูซีรีส์เขาเราดูไปรักฉันด้วยใจเธอเราก็ชอบมากเลยมันเริ่มมาจากว่าเราชอบเพลงของบิลกินก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ดูก็เลยแบบไปติดตามดูผลงานของทางค่ายเขาเรื่อยๆนั่นแหละเออก็ดูไปดูมาเราก็เลยไปชอบพีพีในในในเรื่องไปรักฉันด้วยใจเธออะไรเงี้ย
อืม มันก้าวกระโดดเป็นไงตอนแรกเราชอบบิวกิ้นอยู่ดีเราไปชอบพีพี
มันมันมันก็ชอบมันมันชอบในทางผลงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนน่าจะเป็นอารมณ์ feel แฟนคลับปลื้มๆมั้งโอ้ยถามอะไรเนี่ยเหรอ
เรายังเรามีพิรุธ เออ
เออ
คอปเตอร์เรามีพิรุธ
เออส่วนตัวเรารู้จักเขาไหม
เออคือจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวครับผมก็ไม่ได้รู้จักกันเลยก็คือเจอกันครั้งแรกก็คืองานแฟนโทเปียนี่แหละเจอกันครั้งแรก
อ่าแล้วตอนที่ถ่ายรูปคือใครไปขอถ่ายรูปคู่กันก่อน
คือพี่ๆช่างแต่งหน้าครับผมพวกพี่ๆทีมงานที่เขาแบบทำพวกแบบ backstage เบื้องหลังเขาแกล้งเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมมาชอบเขาเขารู้ว่าผมชอบเสร็จปุ๊บเขาก็เลย เออเหมือนกับว่าแกล้งแบบว่าพาไปหาอะไรเงี้ยก็บอกคอปเตอร์มานี่หน่อยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพาแล้วก็เหมือนว่าแกล้งเรียกแบบว่าน้องพีพีออกมาอะไรเงี้ยเราก็เจอเราก็ตกใจเราเขิน
อืมอืมเป็นไงบ้างพอได้เจอตัวจริงแล้วเขาเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหม
เขินน่ารักนะ <laughs> น่ารัก
เออทำไมเราเขินน่ะ
ก็เขินทำไมก็ชอบ
อันนี้อันนี้คือพูดในฐานะที่เราเป็นเป็นแฟนคลับหนึ่งคนหรือว่า
ครับผมถูกต้องครับ
เออแล้วตอนที่เขามาถ่ายรูปคู่เรายังไงบ้าง
เราก็เขินเราทำตัวไม่ถูกเราเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คงเป็นอารมณ์แบบ feel เดียวกับที่แบบว่าเวลาแฟนคลับเจอศิลปินมั้งอะไรเงี้ยก็เขิน
เออเออเออ
แล้วได้พูดคุยกันไหมตอน
ก็ผมไม่กล้าพูดอะไรนะ <laughs> ผมก็
เออ
<laughs> ผมก็ขอบคุณครับ <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วเขาว่ายังไงบ้างเขามีผู้สื่อสารยังไงบ้าง
ฮะ ก็น้องน้องน่ารักครับผมน้องก็เหมือนกับแกล้งก็แบบน้องน้องก็ดูเป็นกันเองดีอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ดูแบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> ประทับใจน้องขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
จีนะเราเนี่ย <laughs> จีจีใหญ่แล้วนะเราเนี่ย
ว่ามันสุกร์ก็โดนจี้ยิ่งกว่านี้ไหมล่ะ
อืม
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างคนอยู่ดีก็มาจับจิ้นเราขนาดนี้
ไม่หรอกผมว่ามันไม่น่าจะแบบว่าเป็นจิ้นแบบว่า feel แบบว่าโอ้โหจิ้นอะไรอย่างนั้นเขาแบบว่าเขาก็คงแค่แบบว่าเออคงแฟนคลับเขาคงดีใจแหละที่แบบว่าเออมีคนแบบว่ามาปลื้มมาปลื้มน้องๆเขาอะไรเงี้ยมาปลื้มคนที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่าจะเป็น feel นั้นมากกว่า
แต่ด้วยความที่เราก็สายวายด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
ครับผม
เออคนก็รู้สึกว่าเออน่าจะมีสักเรื่องนึงหรือยังไง
โอ้ยมัน ให้เขาจิ้นกับคู่เขาดีแล้วครับผม
เออเออเพราะคนก็เข้าไปเม้นในในตอนที่บอกว่าบวงสรวงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีมือที่สามคือคอปเตอร์หรือเปล่าในซีรีส์
อ๋อ ฮะมันขนาดนั้นเลยเหรอครับผมไม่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 กล้าไปเป็นมือที่สามใครแล้วครับผม
เออเออ เออเออจริงๆเราชอบอะไรในตัวเขาจากการแสดงของเขาอะไรยังไง
มันมีความไม่รู้มันมีความ charming บางอย่างที่เราตอบไม่ถูกเหมือนกันเราเรารู้สึกเหมือนกับว่า ดูแล้วเรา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 ไม่ลืมภาพเขาอะเหมือนกับว่าภาพเขามันติดอยู่ในหัวเราแล้วเราแบบเอออะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วมันก็จะแบบว่านึกถึงตลอดเวลาแบบพูดถึงแบบว่าอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เขาหรือว่าเกิดเกี่ยวกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ภาพจำอืม
อันนี้เราเพิ่งมาติดตามเขาหรือว่าเราติดตามมานานแล้ว
คือก็รู้จักตั้งแต่อะไรนะรักสุดใจในฉุกเฉินอะไรตอนนั้นก็คือรู้หมายถึงว่ารู้จักแบบว่ารู้จักในทางแบบว่าแบบเออเป็นนักแสดงเป็นแบบว่าเป็นน้องที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงแต่ก็ไม่ได้แบบมีโอกาสได้เจอส่วนตัวหรือว่ารู้จักส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คอปเตอร์มันว่าคอปเปอร์เขินมากเลยอะ
เออ
ครับผมก็เขิน
เลิกลักเลยเลิก
ก็ไม่คิดว่าจะโดนถามไงนึกออกไหมก็
เออเอ
<laughs> ผ่านผ่านไปบ้างก็ได้เรื่องนี้
อ เออเออเออ
โอเค
จริงๆมันจะมีผลไหมด้วยความที่เราก็มีคู่จิ้นของเราด้วยอย่างคิมมอน
ไม่ผมว่ามันไม่ได้มีผลนะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าที่ผมแบบว่าปลื้มน้องพีพีอ่ะคือแบบเป็นปลื้มในฐานะแบบว่าน้องเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราชื่นชอบผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ปลื้มทั้งคู่นะทั้งทั้งบิวกิ้นพีพีเลย
กลัวมันจะดราม่าไปถึงขั้นแบบว่าไปทำเรือเขาแตกกันไหมหรือว่ายังไงมาเรือของพี่พีบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ผมก็ผมผมไม่ ผมกลัวครับผม ผมก็ไม่ได้กล้าแบบว่าจะไปแบบว่ายุ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมก็เหมือนก็ชอบของผมในใจของผมก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอะไร
อืมอืม
ที่ถามอะไรกันครับเนี่ย
แสดงว่าเดี๋ยวภาคสอง part สองในเดือนมีนาเราจะติดตาม
ก็รอดูครับรอรอรอดูอยู่แล้วครับผมก็ชอบคือชอบผลงานของทางค่ายเขาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ด้วยติดตามเกือบเกือบทุกๆผลงานแหละครับผมแต่ว่าก็เหมือนกับจะชอบน้องพีพีเป็นพิเศษครับผม
จ้ะโอเคครับขอบคุณ